คนเดิมเพิ่มเติมก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพจนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นจะมาสอนวิธีการแยกแยะลูกค้านะคะ ว่าอันไหนเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ หรือว่าคนไหนที่ชำระเงินแล้ว หรือว่าทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเหมือนป้ายกำกับตรงนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็คือคือแบบว่าชำระเงินแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เรานะคะก็เข้ามาที่ Meta Business ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็มาที่กล่องข้อความตรงนี้ค่ะเรานะคะไม่ต้องไปยุ่งอะไรข้างบนตรงนี้เลยนะคะ ตรงข้อความอัตโนมัติตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ เราจะมายุ่งวุ่นวายตรงป้ายกำกับตรงนี้กันค่ะ อ่ะเรานะคะก็มาตรงนี้เลยนะคะ อย่างแรกก็คือจัดการป้ายกำกับตรงนี้นะคะ เรานะคะจะคือแบบว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยมีค่อนข้างจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่หกสีให้เราเลือกใช้เท่านั้น แล้วแต่เลยนะคะว่าเรานั้นจะ ทำอะไรยังไงแล้วแต่อยากจะใช้สีไหนแทนตัวไหนแล้วแต่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะใบเฟิร์นจะมาสร้างเนาะว่าเออ อะไรก็ได้นะ เป็นตัวอย่างก่อน อันนี้นะคะจะเป็นเรซูเม่ใช่ไหม ภาษาไทยนี่แล้วก็เพิ่มไปนะคะ เราอยากจะ เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เปลี่ยนได้นะคะ อ่ะ ถ้าจะเปลี่ยนสีตรงเนี้ยเราเปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าเราจะมาเปลี่ยนภาษาไทยตรงเนี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องลบแล้วก็เพิ่มใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้มีผลอะไรต่อการที่เราจะจำแนกลูกค้านะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เอาไปใช้นะคะอ่ะหลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเรียบร้อยค่ะ อ่ะ พอเรานะคะจะอยากจะมาใส่แบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวใบเฟิร์นจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็มาตรงที่เพิ่มป้ายกำกับนะคะ เรามากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็พิมพ์คำที่เรานั้นได้ใส่ keyword ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือชำระเงินแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดเรานะคะอยากจะแบบว่า เพิ่มอีกนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนี้เลยนะ เรามาตรงกล่องข้อความตรงนี้นะคะ เพิ่มไปนะคำว่าอะไรก่อน เสร็จ อ่ะ คุณลูกค้าคนนี้เขาใบเฟิร์นทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม ตอนแรกตรงนี้อ่ะมันไม่มีนะ อ่ะ ตอนแรกตรงเนี้ยมันไม่มีนะคะ มันก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ พอเราเนี่ยเพิ่มป้ายกำกับขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ เห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้นะ เราจะใส่อะไรยังไงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มาหลังจากนั้นที่เราได้ใส่ป้ายกำกับตรงนี้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูยังไงว่าเฮ้ยคุณลูกค้าคนนี้จ่ายเงินหรือยัง หรือว่าเราทำของคุณลูกค้าคนนี้เสร็จแล้วหรือยัง ไม่ยากเลยค่ะ เรามาตรงที่ป้ายตรงนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะเห็นคำอยู่นะคะว่าอยากจะเลือกป้ายไหนกำลังทำชำระเงินแล้ว ภาษาไทยเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็กดไปเลยว่าเออกำลังทำเนี่ยมีไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็กดกลับไปที่เดิมนะ แล้วก็ชำระเงินแล้วล่ะ มีใครชำระเงินแล้วบ้าง อ่ะก็จะมีคนแบบว่าชำระเงินแล้วเรียบร้อยนะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่เรายังไม่มั่นใจว่าเออชำระเงินแล้วหรือยัง เราก็เข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ อันเนี้ยต่อไปนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมีกี่คนนะ นี่ก็คือแบบมันก็จะขึ้นมาว่าเสร็จแล้วนะคะ วิธีการกดกลับไปก็คือกดตรงปุ่มเดิมนะคะคำว่าเสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่าป้ายนะคะ แล้วเราก็มาเลือกกันนะคะว่าอยากจะดูหัวข้อตรงไหนนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ เราก็จะสามารถแบบว่าแยกแยะลูกค้าของเราเนี่ยได้หมดทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ เราจะใส่ชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ จะได้แบบไม่หลงไม่ลืมว่าเอ้ยอันนี้งานลูกค้าเสร็จหรือยัง หรือว่างานลูกค้ายังค้างอยู่หรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ลองไปทำตามดูแล้ว แล้วมันสะดวกสบายขึ้นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้ว อี พี หน้าใบเฟิร์นจะมาสอนอะไรต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริคทริคเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวใบเฟิร์นจะมาสอนกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกันนะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ หากถูกใจยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับใบเฟิร์นด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ